สวัสดีค่ะพี่น้องมาดูผลงานสาวนกนะคะ จากคลิปเห็ดไคกับคลิปเก็บเห็ดปวกนะคะ มาเบิ่งค่ะ ผลงานค่ะ ก็จะได้เห็ดประมาณนี้แหละค่ะ มีเห็ดไคกับเห็ดปวกนะคะ ที่เก็บมา ตอนเช้าๆนะคะที่ถ่ายคลิปไว้คือมีคลิป เก็บเห็ดไคกับคลิปเก็บเห็ดปวกค่ะ พอดีช่วงนั้นมีพี่น้องเพิ่นโทรมาหาพอดีเลยนะคะ ก็เลย คลิปก็เลยขาดไปนิดนึงนะคะ ก็เลยต้องมาเฮ็ดเป็นคลิปแยกคลิปเป็น2คลิปค่ะ เห็ดปวกเห็ดไข่นะคะ ค่ะ ผลงานนะคะ เห็ดปวกดอกใหญ่ๆจ้า แล้วก็ แต่คลิปหน่อไม้กับบริไทยให้พี่น้องเบิ่งนะคะ แต่ก็ จะเอามาตอนที่หาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาออกทำมาหากินตามภาษาของ ชาวบ้านนะคะ วิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พอดีไปพ้อลูกตาลมากก็เลย อยากกินของหวานลูกตาลลอยแก้วนะคะ ก็เลยเก็บมานำค่ะ ว่าจะเอามาเฮ็ดกินนะคะ ค่ะ ผลงานของสาวนกนะคะ ต่อจากคลิป เก็บเห็ดปวกเก็บเห็ดไข่นะคะ นี่ละจ้ะพี่น้อง เห็ดกะเพิ่งออกนะคะ ก็ บ่หลายเท่าไหร่แล้วค่ะก็ประมาณนี้แหละเพิ่งเก็บได้ส่ำนี้แล้วค่ะนี่ ฝนก็เพิ่งตก นี่จ้ะ นี่ค่ะเห็ดปวกดอกใหญ่ๆนะคะ ดอกตุ่มๆบานๆนะคะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะเห็ดปวกพี่น้อง ใหญ่บ่คะ นี่จ้าเห็ดปวกนะคะ แกงกินคือสิหวานพี่น้องเอ้ย แต่ยังบ่ทันได้แกงค่ะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาช่วง แลงๆค่อยสิกลับมาแกงนะคะ ดอกใหญ่บ่จ้าพี่น้อง นี่จ้ะ สวยจ้ะ ดอกใหญ่ๆเห็ดปวกดอกใหญ่ๆนะคะ จากผลงานสาวนกนะคะ สาวนก Channel สวยค่ะ นี่ก็เห็ดไข่ ก็เอาไว้ตำแจ่ว แซ่บค่ะพี่น้องหอมปิ้งย่างแล้วก็เอามาตำนะคะ ก็จะหอมค่ะ กินจะหอมมากๆเลยค่ะ อร่อยค่ะ ดอกเป็นน่ารักน่ารักเลยนะคะ ดอกเห็ดน่ารัก หน่อไม้ก็ไปสับมาเองเลยค่ะ เป็นหน่อไม้ไผ่ป่านะคะตัวนี้ แต่ตอนที่หาหน่อไม้นั่นสาวนกกะบ่ได้ สาวนกบ่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าไปหาคนเดียวค่ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ หน่อไม้สวยๆ จากห้วยจ้ะ ไว้ต้มจิ้ม น้ำจิ้มพริกกะปินะคะ อันนี้ก็เป็นดอกดินไม้เนาะค่ะ เอิ้นแบบภาษาอีสานเฮาก็ดอกดินไม้เนาะค่ะ หรือดอกลิ้นฟ้าค่ะ เอามาลวกจิ้มแจ่วแซ่บคือกันค่ะ พี่น้องบ่เคยกินก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บค่ะ จะออกขมๆ กินกับแจ่วค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หน่อไม้นี่ก็คือสิเอาไว้ต้มแล้วก็เอามากินกับพี่น้องนี่แหละค่ะ จิ้มน้ำพริกกะปิค่ะ นะคะ ลูกตาลค่ะ เอาไว้เฮ็ดลูกตาลลอยแก้ว พี่น้องก็ถ้ามากินนำกันเด้อค่ะเด้อ ต้มหน่อไม้ แล้วก็แกงเห็ดปวก แจ่วเห็ดไคนะคะ จ้า เห็ดปวกสวยๆ เห็ดไข่ลูก เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆ นะคะ เดี๋ยวจะแกงสู่พี่น้องกินเด้อจ้า หน่อไม้ก็จะต้ม ลูกตาลก็เก็บไว้เฮ็ดลูกตาลลอยแก้วจ้า ผลงานนะคะ ผลงานของสาวนกเองนะคะ ตื่นแต่เช้าออกไปค่ะ หา แต่ว่าคลิปมาต่อเนื่องก็เลยเอามาเฮ็ดแยกคลิปออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก่อนเก็บหลังเก็บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อจากคลิปเก็บเห็ดไคกับเก็บเห็ดปวกนะจ้าพี่น้อง แต่ว่าหน่อไม้น่ะบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้า จั่งใดจั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้า ก็จะพาพี่น้องไปหาเก็บแบบนี้ล่ะค่ะ ไปหาเก็บเห็ด เก็บหน่อไม้ หาหน่อไม้แบบนี้ไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ ก็จะมีหลายคลิปออกมาให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกันนะคะ ยามเห็ดออกก็จะพาพี่น้องไปหาเก็บเห็ด ตามฤดูกาลนะคะ รอบหน้าไปเก็บนำกันอีกเด้อจ้า เก็บเห็ดปวกเห็ดไคหาหน่อไม้เนาะ เห็ดปวกดอกใหญ่ๆ เห็ดไคดอกใหญ่ๆ จ้า แกงกินแซ่บๆ หวานๆ นะจ้าพี่น้อง เวลาแกงก็มากินนำกันเด้อจ้า ถ้ากินแกงเห็ดปวกกับแจ่วเห็ดไคนำกันเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ต้มหน่อไม้ ลูกของหวาน ลูกตาลลอยแก้วนะคะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยนะคะ แต่ก็ถ่ายไว้ให้เบิ่งก่อน หน่อไม้แบบหลายแฮงค่ะพี่น้อง นี่ไปหามาสองกอเองนะคะ หน่อไม้ที่เห็นนี่ค่ะ เป็นหน่อไม้ไผ่ป่านะจ๊ะ ก็ขอฝากมันกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้เด้อจ้า ก่อนอื่นก็ได้ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่รับชม กะคลิปหน้าสาวนกสิพาไปหาหยังกะรอรับชมคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อการเป็นการแจ้งเตือน เพราะว่าจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ นะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะจ้า บ๊ายบายค่ะ